เรารู้สึกว่าเฮ้ยดอกไม้เนี่ยมัน เติบโตขึ้นมาบนโลกอ่ะมันมีระยะเวลาของการชื่นชมความสวยอ่ะระยะสั้นๆแล้วมันก็จะโรยหายไปจากโลกเนี่ย มันจะมีวิธีการอะไรได้บ้างที่จะสามารถเอาความสวยงามนั้นอ่ะเอาสีสันของดอกไม้อ่ะจะเป็นโน้ตฮาวบางอย่างที่จะทำให้ ผู้ที่มาชมรวมถึงศิลปินท่านอื่นๆนะคะสามารถต่อยอดสีสันจากดอกไม้ได้
ดอกไม้เนี่ย เกิดมาเพราะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งในการที่จะขยายพันธุ์เผ่าพันธุ์ของเขาไปให้ได้มากที่สุด สมัยก่อนเนี่ยพืชเนี่ยขยายพันธุ์โดยที่มี เมล็ดเลย ยังไม่มีดอกนะคะ พวกสนพวกปรงอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะขยายพันธุ์โดยใช้ลมแล้วก็น้ำ ซึ่งมันจะขยายพันธุ์ไปได้ไม่กว้างเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยเกิดวิวัฒนาการของกลุ่มพืชชนิดหนึ่งสร้างโครงสร้างพิเศษขึ้นมาเรียกว่าดอก ลักษณะ ดอกของเขาเนี่ยก็จะมีน้ำหวาน เนาะ เป็นรางวัลให้กับผู้ที่มาช่วยผสมเกสรนะคะ ผีเสื้อก็จะ ผสมจากดอกนู้นไปดอกนี้ พี่อยาก จะเล่าถึงความสำคัญที่เขา มีต่อโลกเนาะ ประโยชน์ ที่มีต่อมนุษย์ มันจะทำให้คน รุ่นเราเนี่ยค่ะ อยากจะรักษาพืชพันธุ์เหล่านี้ ให้ใช้ประโยชน์ต่อไปได้
ระบบนิเวศในป่า ไม่ว่าเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นดอกไม้แสนสวย เป็นผึ้งตัวจิ๋ว หรือแม้กระทั่งราเห็ดที่เราแบบไม่ได้มองด้วยซ้ำเนี่ย แต่ละชนิด ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างมีหน้าที่ และมีความสามารถแตกต่างกันออกไป สิ่งนี้มันเป็นบทเรียนที่เราอยากจะถอดแบบการพึ่งพาอาศัยกันและกันมาใช้ บนดาดฟ้าก็จะมีแบบดอกแคขาว ดอกแคแดง มีอัญชันหลายสีหลายพันธุ์อยู่ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วง สีขาว ชุดที่เห็นมันก็จะแบบเลือกดอกไม้ที่จะนำมาเสนอ เช่นดอกฟักทองที่เราได้มีโอกาสปลูกบนดาดฟ้า ทุกเช้าเราก็จะตื่นขึ้นมา ช่วยเขาผสมเกสรนะ เพราะแบบบนตึกในเมืองผึ้งหรือแมลงมันหลายๆชนิดมันอาจจะไม่ค่อยได้เยอะมาก เราจะได้ส่งต่อเรื่องราวที่เราไปสัมผัสมา แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชน เป็นตัวเชื่อมให้กับธรรมชาติ ให้คนเมืองได้เข้าใจ
เราก็เป็นคนที่ทำงานกับดอกไม้อยู่แล้ว ก็คือทำสี จากดอกไม้ เป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่เก่ง แต่ว่ามองไปมองมาแล้วต้นที่เราตั้งใจจะปลูกมันไม่ค่อยจะขึ้น แต่ว่าไอ้ต้น ที่คนอื่นเขาเรียกว่าหญ้า มัน ขึ้นดีแล้วก็เติบโตได้แบบสูงโตไวกว่าใครๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำความรู้จักกับพืชเล็กๆอันนี้ให้มากขึ้น ก็คือสกัดสีจากพืชที่ขึ้นเอง บางอย่างคนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่มีประโยชน์อ่ะ เขาก็เลยเรียกมันว่าวัชพืช แล้วก็ ถอนหรือตัดมันทิ้งหรือใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรใดๆเนาะ สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะแปลว่ามันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่เหรออ่ะ เราได้แบบทำสีจากเขาอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าได้เห็นชีวิตของเขา แล้วมันก็ได้เห็นชีวิตของเราอ่ะ มันเป็นความแบบเห็นคุณค่า ในเขาอ่ะ
ถ้าเราเข้าใจฟังก์ชันของระบบนิเวศในป่า ต้นไม้ทำหน้าที่อะไร ดอกไม้ทำหน้าที่อะไร ผึ้งทำหน้าที่อะไร เห็ดราทำหน้าที่อะไร มันก็จะกลับมาดูที่ตัวเองว่า แล้วฉันล่ะ ฉันเกิดมาบนโลกนี้ ฉันมีหน้าที่อะไร
ความยั่งยืนคือการมีต่อไปเรื่อยๆของเขา เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีต่อไปเนี่ย ก็คือว่าเผ่าพันธุ์ของเขายังเป็นประโยชน์ ต่อโลกหรือต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ